เออเออเออ เออเออ นุ่มไหมล่ะ โยโย่ที่นอนสปริงอ่ะนุ่มไหม นะ ขอโทษแต่ ขอโทษอะไรล่ะ จัสตินอย่าไปทำ แม่บอกว่าอย่าทำ ไม่รู้ไปเอาความแสบนี้มาจากไหน ทวีคืนขึ้นทุกวัน เอาเข้าไป ไม่ต้องขอโทษแล้วขนาดนี้ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Justin Family Channel สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวนุ่นจะพาทุกคนนะคะไปดูตอนที่จัสตินนะคะตอนที่จัสตินนะคะวิ่งป่วนบนที่นอนนุ่นคลิปนี้นะคะจะเป็นครั้งแรกนะคะที่จัสตินขึ้นที่นอนนุ่นนะคะเพราะว่าปกติแล้วจัสตินไม่เคยขึ้นที่นอนนุ่นเลยปกติแล้วเนี่ยมันบินไม่ได้นะคะจัสตินเนี่ยก็คือบินได้แต่ว่าปีกไม่ค่อยแข็งแรงนะคะแต่เดี๋ยวนี้เริ่มเหิมเกริมโยนั่นแหละลูกโยโยโยแต่เดี๋ยวนี้ปีกมันเริ่มแข็งแรงขึ้นค่ะทุกคนแล้วมันก็บินขึ้นที่นอนนุ่นเนี่ยจัสตินเนี่ย ไอ้เต้าจัสตินของตุ๊กกลเนี่ย
เดี๋ยวนุ่นนะคะจะพาทุกคนไปดูคลิปเต็มของจัสตินนะคะที่จัสติน มันเจ็บอ่ะ แม่เจ็บอ่ะลูก มันก็เจ็บนะจัสตินทำแบบนี้ อ่ะทุกคนไม่ต้องรอช้านะคะเดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูนะคะอ่ะไปดูกันเลย
นี่มันห้องนอนแม่ลูกจัสติน ลงมา เร็วๆหนูจะไปยืนบนเตียงแม่ไม่ได้ ไอ้นั่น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 ลงมาเดี๋ยวนี้ มันชักจะเอาใหญ่แล้วเว้ยมันชักจะเอา คิดว่าแม่เจ็บไหมน่ะ คิดว่าแม่เจ็บไหม เอาขึ้นไป ดูมันดูไม่ได้ จัสตินจะทำอย่างนี้ไม่ได้ โอ้ยหนูดีใจอะไรเนี่ยลูกได้ขึ้นเตียงแม่นี่ดีใจเนาะ โอ้โย่อะไรล่ะ สะอาดพอหรือยัง เฮ้ย ชอบใจเขาล่ะ หนูควรทีนมากเลยอะลูก อาจจะเป็นเกินทีนจังเลยอะลูก ลง ลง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 
Help me!
ตกเตียง เขินนะน่าเขิน เอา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  เอา เออเอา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 เออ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 เอาเอาเอา เอาใหญ่แล้วนะเราอะเอาใหญ่แล้วนะ เป็นหนักแล้วนะอาการอะ เรามันจะไม่ใช่นกแล้วจะตินนี่มันที่นอนแม่ พูดมากอะไรมันที่นอนแม่ ลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมาเดี๋ยวนี้ โอ้โห อย่าขึ้นไปเกาขี้กากใส่ที่นอนแม่ โอ้ย มันจะเงียบไปเลยได้ยังไงอ่ะมันไม่ใช่ที่นอนจัสติน มานี่ มานี่ เออเออ เออมีความสุขเหลือเกินนะอย่าไปกัด มานี่ เดี๋ยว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  สุดๆเลยจ้าตินเนี่ยมันดื้อจังเลย มัน จะเงียบได้ยังไง ลงมาเลยเดี๋ยวแม่จะทำงานแล้วบอกให้ลงเดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร ลงมาเดี๋ยวนี้ ขอโทษก็มาสิเอา ขอโทษก็ลงมา ลงมาเลย จะเหิมเกริมแล้วเดี๋ยวนี้นะ เร็วๆ ขอโทษเออขอโทษแล้วก็ลงด้วย เออ กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นโต๊ะเลยเนี่ยกระโดดขึ้นโต๊ะเร็วๆ โอ้ย ขอโทษก็มาสักทีดิ ไม่ให้พูดได้ไงอะ ทัวร์ที่นอนขนาดนั้น ลงมา เออลงเลยเดี๋ยวนี้เลย กระโดดเลย นุ่มไหมล่ะ โยโย่ที่นอนสปริงอ่ะนุ่มไหม เออ โยโย่โอ้โอ ขอโทษครับก็มาสักทีเหอะ นะ ขอโทษแต่ ขอโทษอะไรล่ะ จัสตินอย่าไปทำ แม่บอกว่าอย่าทำ ไม่ต้องพูดอะไรมาเลยมาเลยมาเลย มาเลย มาเลย ขึ้นโต๊ะตัวเองเดี๋ยวนี้ ไม่ขึ้นอีกสนุกมากไหมเนี่ย สนุกอะไรก็ไม่รู้ ขอโทษแม่ก็ ขอโทษปากบอกขอโทษแต่ก็ดื้ออ่ะเอา ชอบใช่ไหม จัสตินชอบใช่ไหม เอาเข้าไป วันขึ้นทุกวันทุกวันนะ สุดยอดเลยความดื้อ number one นะเนี่ย เอ้า กวนเหลือเกินทุกวันเนี้ย <laughs> มันแสบมากจัสตินทุกวันเนี้ยทุกคน ไม่รู้ไปเอาความแสบนี้มาจากไหน ทวีคืนขึ้นทุกวัน เอาเข้าไป ไม่ต้องขอโทษแล้วขนาดนี้ ยังจะมามีมารยาทอีก นี่ <laughs> มาก้มหัว แล้วก็ห้ามดื้อเข้าใจไหม เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน